สวัสดีครับนะมี Honda Accord ครับหลุดจองอีก 1 คันครับนะเป็นตัว 2.4 EL ครับตัวท็อปมี lane watch มี cruise control ให้แล้วเรียบร้อยครับนะคันสีดำเงาๆอย่างนี้เลยครับเหมือนเคลือบแก้วไหมผมว่าเหมือนครับนะสีสวยแบบนี้กับป้ายทะเบียนครับ3165 เป็น Accord 2.4 EL ปี 2018 ครับนั้นราคาอยู่ที่ 639,000 ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวตลอดอายุสัญญา 84 งวดใครอยากได้ติดต่อมาเลขไมล์แค่ 75,000 ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับดอกเบี้ยต่ำสุด 2.39 เรามีให้เหมือนกันใครคิดว่าตัวเองเครดิตดีครับมาหาผมเลยส่วนอยากรับรถภายใน 2 ชั่วโมงนะหรือครึ่งชั่วโมง 2 อาชีพครับข้าราชการกับพนักงานบริษัทนะ2อาชีพนี้เอกสารครบครับเดินมาหาผมเลยส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวมาชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มี Accord หลุดจองครับนะเป็นตัว 2.4 EL ใครเป็นสาวก Honda หรือ Accord นะห้ามพลาดครับตัว Gen 9 ตัวนี้เลยครับตัวนี้เป็นรถปี 2018 ครับราคา 639,000 นะครับเลขไมล์แค่ 75,000 ผมขอย้ำอีกทีว่าเลขไมล์แค่ 75,000 กับป้ายทะเบียนครับนะ7กน3165ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากครับนะโอ้โหความเงาของเขาดูดิครับเหมือนเคลือบแก้วมาด้านหน้าเป็น Full LED แล้วเรียบร้อยส่วนภายในครับได้ มีระบบ Cruise Control นะแจ่มๆตัวเซ็นเซอร์ใหญ่มากผมให้ดูก่อนนี่ครับ นี่นะตัวเซ็นเซอร์ของเขาเห็นไหมครับอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ใหญ่มากกับราคา 639,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นเดียวครับตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะ มาหาผมครับใครคิดว่าตัวเองเครดิตนะรับดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยครับ 2.39 เรามีให้เหมือนกันมาเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยครับนะด้านหน้ามาพร้อมกับชุดไฟเป็น Full LED แล้วเรียบร้อยครับด้านหน้าเป็นไฟ LED เป็น LED นะแล้วก็ตัว Daytime เป็นแบบ Lightning สวยๆด้านล่างไฟตัดหมอกเป็นสปอตไลท์ LED เหมือนกันตัวคิ้วครับนะ สวยๆนะแล้วก็โครเมียมครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกโครเมียมแท้อยู่แล้วสันเหลี่ยมฝากระโปรง ดูความเงาของเขาดิครับ ขนาดสีดำนะสีดำดูยากนะผมบอกเลยว่าความเงาของเขานี่โคตรเงาครับ คันนี้หลุดจองครับนะใครรีบเป็นเจ้าของครับนะรีบจองมาครับนะ ซื้อสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้ใครอยากได้ติดต่อมาเก็บระหว่างกันชนด้านหน้าแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนนะครับ คันนี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วรอบนั้นเข้ามาใหม่นะสภาพเข้ามาใหม่แต่ตอนนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่กริบครับ รถที่นี่คันรถเกรดเอแล้วครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายแล้วเอามาสวมนะเราไม่ทำเสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับ เอามาแล้วเอามาเสียชื่อเสียง ซื่อเฉียงไม่ใช่ซื่อเฉียงดิ ชื่อเสียงนะครับนะก็ประมาณนี้เลยใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับล้อแม็กปัดเงาครับนะสวยๆครับ นะให้ดูก่อนสภาพล้อแม็กรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับ นี่นะ มาในขนาดยางครับนะขอบ 18 235/45 R18 ครับ สวยๆของดันหลบครับนะแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะยางปี 22 แล้วด้วยครับนะภายในซุ้มล้อครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะแล้วก็ตัวนี้ครับ Honda Lane Watch มีมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย Honda Lane Watch มีหน้าที่ทำอะไรครับนะมองจุดอับด้านซ้ายครับนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมให้ดูก่อนนี่ครับ นี่กล้อง Lane Watch นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับนะสีเดียวกันกับตัวรถสภาพหลังคาโอ้โหนะ สวยๆแบบนี้ครับนะไล่มาเลยครับนะ แจ่มๆด้านหลังกันชนครับแล้วก็ตัวรถนี้ไม่มีอ้าแน่นอนครับนะโอ้โหนะสภาพแจ่มๆครับนี่ครับรถคัดเกรดเป็นอย่างนี้ครับนี่คือเกรด A นะสภาพล้อด้านหลังสวยๆเป็นล้อปัดเงาของแท้จาก Honda แล้วเรียบร้อยครับนะรถปี 2018 ด้วยนะครับแล้วก็ภายในซุ้มนะครับตัวโช้คของเขาครับ นี่เลยนะครับนะตัวสปริงโคตรนิ่มครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับคันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับผ่อนแค่10,000 เดียวได้ขับ Accord ปี 2018 2.4 ตัว E นะครับ สวยไหม นะไม่แค่ 75,000 น้องไม่แค่ 75,000 ผ่อน10,000 เดียวใช่ผ่อน10,000 เดียวใครอยากได้คันนี้ก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์กับไลน์นี้อยู่ด้านล่างแล้วครับนะเบอร์โทรผมแนะนำให้โทรดีกว่าผมขอเวลาแค่10 นาทีในการสอบถามข้อมูลนะแม่น้อยบอกเลยว่ารับประกันอยู่แล้วนะครับในการบริการนี้เต็มร้อยเต็มที่อยู่แล้ว ตัวนี้ Honda ครับเนี่ยกระจกของแท้อยู่แล้วผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละได้ของแท้มา แล้วเรียบร้อยกระจกครับนะลงประหลอดประมาณ 10% นะครับนะนี่ความเงาของเขาให้ดูก่อน นี่เป็นทรงประหลอดอย่างนี้เลยนะครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยแต่ไม่ใช่ประหลอดหนานะประหลอดประมาณ 10% นะครับกำลังพอดีสีสวยแบบนี้เลยแล้วก็ตัวฟิล์มนี้เป็นของลามิน่าครับนะของแท้มาในขนาดฟิล์มผมดูให้ ประมาณ 40 นะครับนะขับตอนคืนปลอดภัยแน่นอนนะครับสภาพสีสวยอย่างนี้หายาก ส่วนกระจกหน้าต่างครับนะออโต้ฝั่งคนขับครับแล้วก็มี central lock ให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยคาน A ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมตัวเฟกอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวคาน B หัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตะแน่นอนนะครับเบาะด้านหน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยฝั่งนู้นก็ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะพร้อมกับชุดมอไลครับ สี่ก้านทรงสปอร์ตนะสวยๆ cruise control paddle shift มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแจ่มไหมลายไม้ด้วยนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนะ มาขออนุญาตแป๊บนึงรถเข้าใหม่นะรถเข้าใหม่นะครับนะ นี่เลย 1.6 ตัว G สีดำด้วยนะครับนะอ๋อนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันข้อดีของ Accord กับตัว CRV นะครับประตูเขาจะเปิดได้กว้างแต่ถ้าเป็น CRV จะเปิดได้ 90 องศาแต่ถ้าเป็นตัว Camry จะเปิดได้ 85 องศานี่คือข้อดีของ Honda นะครับคือขึ้นลงง่ายสะดวกแน่นอนนะครับแล้วก็แอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะชุดเบาะสีสวยสภาพหลังคาไม่มีรอยยันมหาอุดครับ นี่เลยนะตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวเบาะด้านหลังใหญ่ๆแบบนี้ครับ นะสะดวกสบายแน่นอนครับนะผมบอกเลยว่าเป็นรถผู้บริหารนะไม่ใช่รถสไตล์นะเป็นรถผู้บริหาร กับราคานี้หายากครับนะม่านมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับให้ดูก่อนนี่นะ ม่านมาให้แล้วเรียบร้อยที่เขี่ยบุหรี่ นะที่เขี่ยบุหรี่มีมาให้ครับนะแต่คนไทยไม่เขี่ยบุหรี่สภาพใหม่กลิกเลยนะเขาเป็นรถญี่ปุ่นนะครับเขาก็เลยมีที่เขี่ยบุหรี่ให้ ก็เป็นรถผู้บริหารนะครับ มา ในส่วนของภายในขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับจะได้สตาร์ทรถได้ดูกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะมี memory seat ให้แล้วเรียบร้อยครับนะกุญแจที่ 1 กุญแจที่2ครับนะสำหรับท่านผู้หญิงท่านผู้ชายครับนะถือกุญแจคนละดอกครับ ถือกุญแจดอกที่ 1 มาเบาะปรับเป็นเซตให้ครับนะเซตที่ 1 ครับถือกุญแจดอกที่ 2 มาขึ้นรถครับนะสตาร์ทรถปรับให้ครับนะกุญแจดอกที่2เซตปรับตั้งให้แล้วเรียบร้อยครับนะมี memory ให้ด้วยนะอันนี้ก็คือข้อดีของรถ VIP เลยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าด้านในตัวรถครับน่าจะได้สตาร์ทรถให้ได้ดูกันนะครับ มา ขออนุญาตสตาร์ทรถครับนะเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับนะกุญแจเป็นแบบ keyless ครับ โอ้โหเสียงเครื่องครับนะ 2.4 นะครับ top speed ให้มาที่ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเนี่ยที่ 8,000 รอบถือว่าสีสวยโอเคแบบนี้ ขออนุญาตลดเสียงเพลงนะครับนะอย่าช่องผมติดลิขสิทธิ์นะครับ มาครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะหน้าปัดครับนะแล้วก็มีหน้าปัดบนล่างครับนะส่วน lane watch นะเขาดูยังไงครับเวลาเราตีไฟเลี้ยวครับนะให้ดูก่อนตีไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะ นี่หน้าจอครับนะก็จะขึ้นมาด้านข้างของเขาครับนะมีคนยืนอยู่นะหรือมีรถมาอยู่เขาก็จะบอกแบบนี้เลยเวลารถเลี้ยวเสร็จก็หน้าจอเขาจะกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับนะแล้วก็ตัวกระจกครับนะตัดแสงแล้วเรียบร้อยครับนะตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับของ cruise control นะ cruise control อยู่นี่ครับ นะพวงมาลัยขออนุญาตดึงออกครับนะสีสวยสภาพของพวงมาลัยครับนะโอ้โห แจ่มๆนะครับ สวยแบบนี้มีที่ไหนครับนะด้านหลังมี paddle shift ครับนะนี่เลยสามารถเล่นโหมดสปอร์ตหรือเล่นโหมด manual ได้นะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะขออนุญาตซูมเข้าแล้วกันนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ตรงนี้เปิดปิดม่านด้านหลังนะผมให้ดูก่อนนี่ครับ นี่นะม่านด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะกดเปิดปิดได้ เบรกมืออยู่เท้าครับนะกดตรงนี้ครับนะกดตรงนี้ครับปลดล็อกนะครับ นี่เลยนะครับนะปลดล็อกแบบนี้นะครับ ก็แจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับนะสวยๆไฟนี้สว่างไสวครับ นะที่วางแก้วมีมาให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้เป็นสีดำนะเป็นสีดำตรงนี้เขาจะเป็นลายไม้นะครับนะเป็นลายไม้ แล้วตรงนี้ก็มีช่อง power ครับนะ outlet ครับนะ HDMI นะครับนะแล้วก็ USB ครับ 1.1 แอมป์นะครับ 1.0 แอมป์ตรงนี้เป็นช่องอะไรครับสำหรับพาดสายนะ สำหรับพาดสายเสียบปุ๊บพาดสายขึ้นมาก็จะต้องไม่หนีบนะ นี่เลยไม่หนีบครับนะประมาณนี้นะครับตัวเบาะด้านข้างครับนะสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะตรงนั้นก็สามารถปรับตั้งได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายแล้วก็ห้องเครื่องยนต์ครับ มาครับนะมาในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะถือว่ากว้างขวางเลยเก็บกระเป๋า big size ได้4ใบพื้นที่เหลือๆและความลึกของเขานะบอกเลยว่าลึกมากนะครับ คนนอนได้นะครับนะคนนอนได้นะแต่อย่าไปนอนนะครับอันตรายนะครับแล้วก็ในส่วนของกันรอยอยู่ในสภาพดีครับตรงนี้มีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อแม็กเดียวกันกับตัวที่ใส่อยู่เลยนะครับอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้ครบครับซีลทางมะพร้าวครับนะจากโรงงานมีให้ครบเลยทั้งสองฝั่งก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ลากจูงมีให้พร้อมแล้วเรียบร้อยครับ นะสีสวยหัวน็อต นะหัวน็อตนี่คมกริบเลยนี่เห็นไหมหัวน็อตคมกริบครับสันเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ นี่นะอยู่ในสภาพดีครับใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี่ครับนะอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรแต่เม็ดอาร์คบอกเลยว่าเดิมๆรถนี่เดิมๆอยู่แล้วครับนะสภาพสวยๆแจ่มๆ 639,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่10,000 เดียวนะครับ คันนี้กล้องหลังครับนะตัวเลนส์แบบโคตรใสครับนะโคตรชัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับนะแต่ผมจะเปิดมือเดียวให้ดูนะครับนะ บอกเลยว่าความสามารถผมนี่เหนืออยู่แล้วนะ นี่ฮะผมเปิดมือเดียวได้ครับเพราะว่าเขามีโช้คให้จะไม่ใช่เป็นขายึดแล้วนะครับตัวแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีไม่มีฉีกขาดครับแล้วก็ในส่วนของหัวน็อต นี่เลยนะครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนละไล่ขึ้นมาครับนะสันเหลี่ยมคมๆครับ นะตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับ นะครับ รถใหม่ๆเขาจะเป็นยางแบบนี้หมดนะกันลมแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับแล้วก็หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ครับคมๆตัวโช้คอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยคราบของน้ำมันไฮดรอลิกเลยตัวกรอง นี่ครับนะกรองอากาศแบตเตอรี่อยู่ในสภาพดีครับ นะ เครื่องยนต์นะแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ประเก็นก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยคราบเยิ้มน้ำมันเครื่อง4สูบ16 วาล์วครับนะ174 แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนขนาดเครื่อง 2.4 ลิตรครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงครับนะ 12-15 กิโลต่อลิตรใครขับ Accord แค่มีตังเติมน้ำมันในกระเป๋าแค่นั้นพอครับนะคนมีฐานะนะครับขับแล้วดูหรูหราคันนี้เลยครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับน่าจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ก็สวัสดีครับ